เอาคือว่าเอาไว้อ่อยหมูหน่อยคือได้เอาออกแม่
มันมันเก่า มันหัวอาหารเฮาเอาใส่แต่มื้อวานมันเก่ามันอันนี้แหละเฮาก็เอาออกซะก่อน
อืม
ย้านมันบูดมันขึ้นราเอาออก
เออ มือต่อมือเนาะเออ
เออแล้วเอาไม้ใส่
ใส่ใส่ของใหม่
มันเหลือก็อย่าไปเทลงตืมโลดเอาออกซะก่อน
เออ มันสิเป็นการหมักหมมไปในตัวแม่นบ่แม่
เออเออนั่นล่ะเฮาก็เอาออกเอาอันใหม่ใส่บัดนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนถาม อันเป็นหยังต้องเป็นกล้วยน้ำว้าแนวอื่นน่ะบ่ได้บอกว่าซั่นคุณยาย
เลี้ยงหมูน้อยก็คือเลี้ยงลูกน้อยนั่นล่ะ
อ๋อ
เด็กน้อยมันก็กินกล้วยน้ำว้าเพิ่นบ่พาป้อนกล้วยแนวอื่น
โอ้ โอ
ย้านมันผิดท้องมัน
้ อ๋อมันมันสิมีผลเรื่องอ่าเรื่องท้องเนาะสังเกตบ่ครับกล้วยหอมทองกล้วยอิหยังต่างๆกินแล้วท้อง
เออ กล้วย มันมักผิดท้องผิดกระเพาะ
เออท้องสิอืดสิอันนั้นเด้เนาะ
เออ
ก็เลยว่าอันนี้ละกล้วยน้ำว้าเฮานี่ละหาง่ายพร้อมเนาะราคาก็
เออกล้วยน้ำว้ากล้วยตีบกล้วยตีบก็สิได้อยู่เพราะว่าเพิ่นพาเลี้ยงลูกน้อยนะกล้วยตีบกล้วยน้ำว้านี่ล่ะ
เออราคา โอ้กล้วยตีบก็เคยเลี้ยงอยู่เนาะ ราคาก็สิบ่ถูกกว่าหมู่อยู่บ่เหรอกล้วยน้ำว้านี่ นี่แหละครับที่ไปที่มาเป็นหยังคือต้องเป็นกล้วยน้ำว้า